นี่เนาะค่ะ มื้อนี้ตรงกับวันพระ ตรงกับวันพระเนาะค่ะเนาะ แปดค่ำบ่ถ้าจำบ่ผิดเนาะค่ะ กะมื้อนี้มาขอพรปู่ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะค่ะเนาะ ออกข้างนอกก็บ่ได้ แต่ว่าก็ศรัทธาปู่ อ่า องค์พระพิฆเนศ ด้วยใจด้วยจิตศรัทธาอันแรงกล้าเนาะค่ะของแอดค่ะ แอดก็มาขอพรกับปู่เทิงอ่าบารมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ทวดไข่ตาไข่ของเรานี่แหละเนาะค่ะเนาะก็ขอบารมีเพิ่นค่ะ ให้โชคลาภกับ เอฟ ซี แฟนช่อง ให้โชคลาภกับแอดค่ะ อันนี้ก็เอาธูปปู่เนาะค่ะเนาะธูปปู่พญานาคมาจุดขอโชคลาภค่ะ ขอพรถึงจากปู่องค์พญานาคทุกๆพระองค์ค่ะ ให้พรให้บารมีให้โชคลาภกับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้วันพระเนาะค่ะ แอดก็บ่ค่อยได้ออกไปไสค่ะ เพราะว่าโควิดค่ะ โควิดกำลังระบาดอย่างคักเลยค่ะ ตอนนี้ออกไปไสก็ลำบากค่ะ ออกไปไสคนก็ย้านเนาะค่ะเนาะ โดยที่ว่าบ้านของแอดก็มีผู้ติดเชื้อคือกันค่ะ ก็เลยต้องกักตัวอยู่แต่บ้านเจ้าของนี่ล่ะค่ะ ปลอดภัยที่สุดค่ะ ข้าวก็กินแต่ไข่ล่ะค่ะ หน้ากลมมนปานไข่ล่ะค่ะ ค่ะซองมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้เป็นตัวนี้เด้อปู่เด้อ ต่อมือต่อแขนต่อขา อ่า เอฟ ซี แฟนช่อง ต่อมือต่อแขนต่อขา อ่า ลูก ให้ได้บำรุงพระพุทธศาสนา ให้ได้สร้างวัดสร้างวา ให้ได้ทำบุญทำทานเนาะค่ะเนาะ สาธุ สาธุ สองหกมาแล้วนะคะเด้อ นี่ค่ะ ตัวที่สามมาแล้วค่ะ <coughs> สองหกเก้า สาธุ สาธุ ขอให้เป็นตัวนี้เด้อเจ้าค่ะปู่โปรดภัย โปรดภัย เอฟ ซี แฟนช่อง โปรดภัยลูกหลานแหน่เด้อเจ้าค่ะ พอได้ต่อมือต่อขา พอได้ทำบุญทำทานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สองหกเก้าค่ะ อ่า มื้อนี้มาขอบารมีองค์ปู่พระพิฆเนศ แล้วก็องค์ปู่ไข่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็องค์ปู่พญานาคเนาะค่ะ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่อยู่ณที่นี้อะค่ะ ขอโชคขอลาภกับเพิ่นค่ะ กะขอให้เป็นตัวนี้เนาะค่ะเนาะ มันหมานสู่ผู้สู่คนค่ะ แอดเอามาเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้ออ่าไผมักกะตามไผบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางค่ะสองหกเก้ากะกลับไปกลับมาค่ะ เลขยังงามเลยค่ะ เลขสวยเลขงามค่ะค่ะ แอดยังมักเลยค่ะกะถ้านี่กะขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะเนาะปราศจากโรคร้ายโรคโควิด ปัจจุบันนี้เนาะค่ะเนาะให้ทุกท่านได้ถือเงินล้านเงินแสนสุผู้สู่คนค่ะมันหมานค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ